รู้ไหมว่าถ้าพี่พี่ปลูกพืชซ้ำที่เดิมทุกปี ดินอาจจะเหนื่อยจนไม่อยากโตพืชแล้วก็ได้ เพราะพืชแต่ละชนิดกินอาหารดินต่างกัน ต่อให้ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ธาตุอาหารบางอย่างก็หมดไปจนดินเสื่อมได้ง่ายๆ นี่แหละที่เขาเลยแนะนำให้ปลูกพืชหมุนเวียน หรือสลับชนิดไปเรื่อยๆ เช่นปีนี้ปลูกถั่วที่ช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดิน ปีหน้าก็เปลี่ยนไปปลูกข้าวโพดหรือผักที่ไม่ใช่ถั่ว แบบนี้จะช่วยให้ดินพักผ่อน ฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น แถมยังลดโรคและแมลงที่จะสะสมในดินด้วยนะ ถ้าพี่ๆอยากให้สวนยังมีแรงตลอดปี ลองแบ่งแปลงแล้วหมุนเวียนพืชไปเรื่อยๆ ดูว่า ดินจะร่าเริงขึ้นแค่ไหน บางทีสิ่งที่ดินกำลังบอกเรา อาจไม่ใช่แค่รดน้ำมากขึ้น แต่เป็นการให้เวลามันได้พักและเปลี่ยนพืชดูบ้างก็ได้นะ